เลี้ยงไปให้เพิ่มเลี้ยงมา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 อ้าวเลี้ยงไปไอ้เป๊กถอยไอ้เป๊กไม่ถอยเออถอย ถอย เออถอยเร็วๆถอยเร็วๆเป๊ก เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน นี่มันเลี้ยงช้านะเป๊กถ้าเอ็งถอยอย่างเงี้ยยังไงก็หงายท้องไอ้เออเลี้ยงมา ค่อยๆเลี้ยง ถ้าเอ็งถอยอย่างเงี้ย หงายท้อง ข้าง ดูนะไอ้เออไป เลี้ยงขวาเลี้ยงขวา ฮึบฮึบเลี้ยงซ้าย ฮึบฮึบฮึบนะ ถ้าสมมติ เอ็งสไลด์ข้างนะ อย่าเพิ่งไม่ต้องรีบ มา ฮึบฮึบนะ มึงจะรีบไปไหนมาบอลมา ไอ้เติ้ลเลี้ยงหน่อยดิ เข้าใจคำว่าไม่ต้องรีบไหม รู้จักเลเวลปะ เอาเลเวล2พอเฮิบซ้ายเฮิบขวาเฮิบเฮิบเฮิบโอเคกลับ แต่ถ้าเลี้ยงมา เฮิบเฮิบซ้ายขวาขวาขวา ล้ม เรียบร้อย พร้อม
เอามาดิ
พร้อมถูไป เฮิบเฮิบเลี้ยงให้เร็วเลี้ยงให้เร็วเลี้ยงให้เร็ว เออถอยถอย เขาเลี้ยงฝั่งไหนดูด้วยดูด้วยดูด้วย ถอยเร็ว ดูก่อนดูก่อนดูก่อนเจก่อน